สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะช่วงนี้นะคะที่บ้านส้มป่อยนั้นคึกคักเป็นพิเศษเลยเพราะว่าชาวบ้านส้มป่อยที่ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะต่างก็หอบลูกจูงหลานหนีน้ำท่วมกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดกันนะคะโรงเรียนบ้านส้มป่อยเห็นว่ามีเด็กเยอะค่ะก็เลยเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนนั้นมาเรียนในห้องเรียนร่วมกันซะเลยและมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยปลูกผักเลี้ยงปลาเพาะเห็ด แล้วก็ยังมีการนิมนต์พระมาสอนธรรมะอีกด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะใครอยากจะขี่ม้าก็มีบริการให้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่คุณพ่อท่านนี้ก็ขอลองขี่ด้วยนะคะดูแล้วหล่อเท่อย่างกับพระเอกหนังเลยค่ะแต่ว่าพระเอกของเราก็ต้องมาเจอกับคำที่ว่าตกม้าตายตอนจบเขาให้ค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
ยังดีว่าตกลงบนสนามหญ้านะคะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะส่วนสเก็ตข่าวต่อมานะคะไปกันที่ตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ คุณสุชินเฟื่องฟูนอกจากจะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวแล้วเขาก็ยังเลี้ยงลิงอีกด้วยหนึ่งตัวค่ะตั้งชื่อให้ว่านาตาลีทุกวันตอนเช้านะคะคุณสุชินจะต้อนวัวไปเลี้ยงในที่สาธารณะแล้วตัวเองก็จะกลับบ้านไปเลยค่ะปล่อยให้วัวนั้นหากินกันเองทั้งนี้ก็เพราะว่ามีผู้ช่วยที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลวัวอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือนาตาลีนั่นเองค่ะนาตาลีนั้นจะทำหน้าที่อย่างแข็งขันนะคะไม่หลบไม่อู้เฝ้าวัวไม่ห่างด้วยการปีนหางขึ้นไปอย่างกับไต่เถาวัลย์เลยค่ะโดยมีที่นั่งประจำกันก็คือตำแหน่งบนหลังวัววัวเดินไปทางไหนก็จะนั่งบนหลังวัวไปด้วยกันทุกที่ค่ะ
Wow.
และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะไปกันที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะซึ่งที่นั่นได้มีการจัดงานประเพณีลอยแพที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมสองศาสนามาร่วมงานกันนะคะด้วยการนำเอาสิ่งของใส่ในแพไม้ไผ่เพื่อที่จะลอยสิ่งที่ไม่ดีลอยลงทะเลไปโดยมีเรือลากจูงออกทะเลไปไกลๆค่ะ หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมสนุกสนานกันนะคะเช่นปัญจศีลัตศิลปะป้องกันตัวของพี่น้องมุสลิม แข่งขันเตะปี๊บกีฬาพื้นบ้านของไทย แข่งหัวเราะซึ่งก็ต่างสร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านได้ดีทีเดียวค่ะและสุดท้ายนะคะเป็นการแข่งขันเป่าลูกโป่งให้แตกใครแตกก่อนเป็นผู้ชนะค่ะ ที่หนึ่ง ที่สองแตกไปแล้วค่ะ เหลือที่สามที่ต้องมาสู้กันนะคะ คุณยายเสื้อชมพูไม่ยอมแพ้ค่ะถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะออกลีลายั่วยวนก็ตามเป่ากันจนหน้าแดงเป็นหน้าดำแล้วลูกก็ยังไม่ยอมจะโตเท่าไหร่นะคะเราไปลุ้นกันค่ะว่าใครจะแตกก่อนกัน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะยินดีด้วยนะคะคุณยายค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ